สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2568 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายหวังอี้ สมาชิกกรมการเมือง ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลาง ด้านกิจการต่างประเทศ ประจำพรรคคอมมิวนิสต์จีน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีน เฝ้าทูลละอองพระบาท เนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนิน เยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ 7-13 เมษายน 2568
วันที่ 11 เมษายน 2568 เวลา 13:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปวิทยาลัยวิจิตรศิลป์ส่วนกลางนายสวีหยางเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีนประจำวิทยาลัยวิจิตรศิลป์ส่วนกลางนายหลินเม่าอธิการบดีวิทยาลัยวิจิตรศิลป์ส่วนกลางเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จส่งฟังการบรรยายสรุปการดำเนินงานของวิทยาลัยเป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาด้านศิลปะในกำกับกระทรวงศึกษาธิการของจีนมีแผนกและสาขาเฉพาะทาง 16 สาขา เช่น จิตรกรรมและพู่กัน การวาดภาพสีน้ำมัน ภาพจิตรกรรมฝาผนัง ประติมากรรมการพิมพ์ การออกแบบ สถาปัตยกรรม การออกแบบผังเมือง และการฟื้นฟูงานศิลปะ วิทยาลัยเปิดสอนหลักสูตรเฉพาะทาง ตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ร่วมมือกับประเทศต่างๆ กว่า 90 ประเทศ มีอาจารย์และเจ้าหน้าที่ประมาณ 1,000 คน นักศึกษาระดับปริญญาตรีและปริญญาโทมากกว่า 6,000 คน นักศึกษาต่างชาติรวมถึงประเทศไทย วิทยาลัยมีความร่วมมือกับประเทศไทยหลายครั้ง เช่นจัดนิทรรศการศิลปะนานาชาติ การสัมมนาและการประชุม โอกาสนี้ทอดพระเนตรห้องเรียนเขียนอักษรจีน วิทยาลัยมีหลักสูตรการสอนศิลปะจีนโบราณ อารยธรรมจีน สืบทอดมายาวนาน มีคุณค่า ไม่สามารถทดแทนได้ ควรศึกษาอนุรักษ์และสืบทอดต่อไปให้คนรุ่นหลัง วิทยาลัยเปิดหลักสูตรเฉพาะให้ผู้เรียนศึกษาทั้งทฤษฎีและการฝึกฝน โอกาสนี้ส่งผู้การจีนคำว่า อี้เต้าฉางชิง ความหมายคือมัคคาแห่งศิลปะเป็นนิรันดร์ จากนั้นทรงพระดำเนินไปพิพิธภัณฑ์ศิลปะจัดแสดงผลงานศิลปะของนักศึกษาและศิลปิน ทั้งนิทรรศการถาวรและนิทรรศการชั่วคราว ทอดพระเนตรนิทรรศการภาพศิลปะจีนสมัยใหม่ เป็นนิทรรศการหมุนเวียนจัดแสดงระหว่างเดือนกรกฎาคม 2567 ถึงพฤษภาคม 2568 แสดงผลงานศิลปะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และพัฒนาการของศิลปะจีนสมัยใหม่ คัดเลือกและรวบรวมผลงานศิลปะจีนที่โดดเด่นจากศตวรรษที่ 20 มากกว่า 260 ชิ้น แบ่งเป็น 3 ส่วนตามช่วงเวลา ได้แก่ช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ท่ามกลางความไม่สงบทางสังคม เกิดศิลปะจีนแนวใหม่ เป็นช่องทางในการสื่อสารอารมณ์ ความคิดเห็น และให้ความรู้แก่ประชาชน เป็นช่วงเวลาสำคัญที่ศิลปะจีนก้าวสู่ความทันสมัย เรียนรู้วิธีการจากศิลปินต่างประเทศ ช่วงปี 2493 ถึง 2519 ศิลปะยุคหลังการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นงานศิลปะที่สื่อสารกับประชาชน โดยเฉพาะกรรมกร เกษตรกร และทหาร ศิลปินยุคนี้ได้รับอิทธิพลจากสหภาพโซเวียต และยุโรปตะวันออก การพัฒนาศิลปะที่มีรูปแบบและเอกลักษณ์ของจีนควบคู่กันไป ผลงานศิลปะเน้นการแสดงพัฒนาการทางสังคม และชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน เช่น ภาพวาดสีน้ำมัน วีรบุรุษแรงงานของนายบูโจเหริน และช่วงปี 2520 ถึง 2543 การปฏิรูปและการเปิดประเทศของจีน สังคมเปลี่ยนแปลง และเป็นช่วงพัฒนาศิลปะครั้งใหญ่ ศิลปินยุคนี้เน้นประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม พฤติกรรมของมนุษย์ และการก้าวสู่อนาคต นิทรรศการที่จัดขึ้นนี้ช่วยเปิดมุมมองใหม่ พัฒนาการของศิลปะจีนสมัยใหม่ แสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงด้านเนื้อหาเทคนิค และแนวคิดของศิลปินจีน จุดเริ่มต้นของศิลปะจีนสมัยใหม่ คือการเปิดรับแนวคิดตะวันตก ศิลปินจีนเริ่มนำเทคนิคเช่น การใช้สีน้ำมัน และมุมมองภาพแบบตะวันตก เข้ามาผสมผสานกับแนวทางดั้งเดิมของจีน งานจิตรกรรม แสดงสุนทรียะของคน ความละเมียดละไม การมองโลก สื่อสาร ความคิดอารมณ์ เป็นบันทึกประวัติศาสตร์ และเหตุการณ์สำคัญ ภาพวาดที่ถ่ายทอดเหตุการณ์ในยุคต่างๆ เช่น สงคราม การปฏิวัติ หรือการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ทำหน้าที่เหมือนบันทึกที่มีชีวิต บางครั้งประชาชนแสดงความคิดเห็นไม่ได้ งานศิลปะกลายเป็นช่องทางที่คนใช้สื่อความคิดความฝัน เวลา 14:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเรือนรับรองรัฐบาลเตี้ยวหยูไถ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายหวังอี้สมาชิกกรมการเมืองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลางด้านกิจการต่างประเทศประจำพรรคคอมมิวนิสต์จีนและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนเฝ้าทูลละอองพระบาทเนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ 7-13 เมษายน 2568 มีพระราชปฏิสันถานเรื่องความสัมพันธ์อันดีที่มีมายาวนานและปีนี้ครบ 50 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนพระองค์ทรงมีบทบาทผลักดันมิตรภาพสองประเทศให้แน่นแฟ้นทรงเป็นแบบอย่างที่ดีทรงมีพระราชดำริว่าจีนควรร่วมมือกันช่วยเหลือประเทศที่ประสบภัยเช่นเมียนมาและจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวจีนส่งความช่วยเหลือและพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มกำลัง วันที่ 12 เมษายน 2568 เวลา 9 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องรับรองโรงแรมไชน่าเวิลด์กรุงปักกิ่งที่ประทับพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายฉัตรชัยวิริยเวชกุลเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือพร้อมข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกเนื่องในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ 7-13 เมษายน 2568 ในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนครั้งนี้นักศึกษาไทยและนักศึกษาจีนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเคมีปักกิ่งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายบทกวีที่ร่วมกันแต่งอย่างตั้งใจและจดหมายรายงานโครงการความร่วมมือทางวิชาการระหว่างมหาวิทยาลัยในประเทศไทยและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเคมีปักกิ่งแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
ผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานมะซับรีมะสาและและอาสาสมัครทหารพรานอายืมิงดือเระเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายนำระเบิดใส่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างขับมาจอดข้างกำแพงวัดชัยรัตนารามใกล้กับกองร้อยทหารพรานที่ 4503 หมู่ที่ 3 ตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเมื่อช่วงเช้าของวันนี้และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่อาสาสมัครทหารพรานมะซับรีมะสาและและอาสาสมัครทหารพรานอายืมิงดือเระรวมถึงครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2568 วันนี้ที่ปราสาทพระเทพบิดรในพระบรมมหาราชวังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้ากราบถวายบังคมสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชซึ่งภายในปราสาทพระเทพบิดรเป็นที่ประดิษฐานพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งแต่รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 9 ทั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยประจำปี 2568 และเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทรงปกครองบ้านเมืองรวมทั้งพัฒนาประเทศชาติในทุกด้านให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อกันมาจบจนปัจจุบัน สำหรับวันพรุ่งนี้ประชาชนสามารถเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชที่ปราสาทพระเทพบิดรได้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกาส่วนวันที่ 15 เมษายนตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 12 นาฬิกาโดยทางเข้าทางประตูสวัสดิโสภาและขอความร่วมมือโปรดแต่งกายสุภาพ จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ